เตือนภัยกันเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ทองมันแพงไง
เนาะ
ถ้าเอาไปขายอะไรเงี้ยมันก็ได้ราคาสูงนะคะเพราะฉะนั้นในแต่ละสถานที่ที่จะต้องมีการซื้อขายทองร้านขายทองเอ่ยหรือโรงรับจำนำแล้วเดี๋ยวช่วงปิดทงเปิดเทอมผู้ปกครองอาจจะเอาทองไปจำนำหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ต้องเตือนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบางคนอาจจะหัวหมอเอาทองปลอมไปจำนำเออไม่ได้เอาไปขายอะไรขายทองนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาตรวจสอบได้ไงแต่เอาไปจำนำแล้วก็กะว่าเดี๋ยวเชิดเงินหนีเนี่ยแหละค่ะนี่เอามาเตือนกันเลยนะคะในยุคที่ทองราคาพุ่งสูงแบบนี้นะคะคุณผู้ชมต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าบางทีเขาเป็นแก๊งคนร้ายเป็นมิจฉาชีพแต่งตัวมาดูหรูดูรวย
อ๋ อ อ๋อเหรอ หือ อา อ๋อ เนียน ๆ
ดูแบบอุ้ยฉันมีทองเส้นโตๆเลยจะเอามาจำนำนะคะนี่
อืม
สิบบาทนะ
ก็เยอะนะ
ไม่ใช่เล็กๆบาทสองบาทอุ้ยคุณกดไปสีราคาเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทเนาะ บาทหนึ่งมัน หกหมื่น กว่าแล้วอะอันนี้
โอ้
สิบ บาทอะ
ต้องราคาเท่าไหร่เอาเอาไปจำนำที่ร้านทองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพไปพร้อมกันนี่
นี่ ไหนอะ
นี่คนร้าย
เฮ้ยแต่แต่ถ้าดูอะเขาก็ดูไม่ออกเลยว่าเขาเป็นคนร้าย
อ๋อ
เพราะเขาดูเหมือนคนปกติทั่วไปที่จะเข้าไปซื้อทองหรือไปจำนำท่อง
ใช
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วถอดมาจากคอนะคะคุณเห็นไหมคะเมื่อสักครู่เออ
ดูเนียน ของตัวฉัน
มันปกติใส่มาอยู่แล้วปกติใส่เส้นนี้ทุกวันแต่ว่าเออขอเอามาถอดจำนำซะหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ
เออ อืม
อายุยี่สิบเก้านะคะที่เห็นในภาพเนี่ย
อืม
นายวิสรุตนะคะเขาถอดสร้อยออกมาจากคอเพื่อจะนำมาจำนำแต่ว่ามันไม่ใช่ทองทั้งหมดมันเป็นทองชุบ
แสดงว่านะวิธีการ เพราะร้านทองเขาจะต้องรู้อยู่แล้วคุณผู้ชมว่าไหมว่าทองเส้นไหนอันไหนจริงอันไหนปลอมดูแป๊บเดียวไม่ไม่ยากหรอกสำหรับร้านทอง
อืม อืม
แต่สำหรับเคสเนี้ยคงหัวหมอมากกว่านั้น
อืม
จะต้องน่าจะต้องมีการผสมทั้งของจริงและของปลอมอยู่ในนั้น
ก็คือมันเหมือนเป็นสร้อยเงินที่ชุบทองให้มันมีน้ำหนักรวมสิบบาทแล้วก็เอามาจำนำ
เนี่ย สอดไส้
ใช่
มีทั้งของจริงและของปลอมในเส้นเดียวทำให้ทางร้านดูก็จะเกิดความสับสนนะว่า เอ๊ะตกลงเส้นนี้มันจริงหรือมันปลอม
คือปกติเวลาตรวจเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีขั้นตอนต่างๆในการที่จะตรวจไงเขาก็ไม่ได้ตรวจทั้งเส้นอาจจะตรวจแค่ตรงตะคงตะขอหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ และไอ้ตะขอที่ดูพอดีมันดันเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
เออนี่ได้เงินไปตั้งห้าแสนนะคุณผู้ชม
โอ
แล้วก็หลังจากได้เงินก็คือขับรถหลบหนีไปเลยจนร้านทองมารู้สึกเอ๊ะเหมือนแปลกๆใจเส้นนี้มันดูแปลกๆนะดูสีมันแปลกๆยังไงดีจะลองขูดออกมาพิสูจน์ดีไหมก็ต้องคิดดูก่อนนะเพราะมันอาจจะทำให้ทองมันเสียหายไงใช่ไหมคุณก็ต้องเสียเงินไปอีกหลายพันนะแต่ก็เพื่อความสบายใจ
้ อืม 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 สบายใจไง เสียไปตั้ง ห้าแสน อะเราก็ต้องอยากรู้อะเนาะ
อ๋อ ทดสอบดีกว่า
เออ
แล้วก็โป๊ะเชะเลยเป็นอย่างที่คิดจริงๆทองปลอมค่ะคุณผู้ชมก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่รู้ตัวไวจับได้ค่ะจับได้ทันควันเลยนะคะที่ถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งเขตบางซื่อที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะพอจับได้ปุ๊บก็เลยไปถามคนร้ายเขาบอกยอมรับเลยว่าตัวเองเนี่ยถูกจ้างมาจากเพื่อนในโซเชียลอีกทีหนึ่งก็คือไม่ใช่ทองตัวเองอะเพื่อนจ้างมาว่าเอาทองเส้นนี้ไปจำนำหน่อยเอ
อืม อืม ว่า ฮะ อืม เป็นคนดีนะเนี่ยเชื่อเพื่อน
อ โอ้โหแหมก็น่าจะต้องรู้อยู่แล้วไหม
เชื่อง่ายเหลือเกินเพื่อนบอกให้ทำอะไรก็ทำตามนะ
เออ เออ
แม่
แถมเพื่อนชี้เป้าให้ด้วยนะว่าไปขายที่ร้านนี้สิ เพราะว่าเขาเคยก่อเหตุมาแล้วตั้งเจ็ดครั้ง
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกรู้อยู่แล้วแหละค่ะมีทั้งพื้นที่ลาดพร้าวมีที่บางแสนพัทยานะคะที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ส่วนทางด้านร้านทองก็ยอมรับค่ะว่าของปลอมชุดแบบนี้นะคะมันยากกับการตรวจสอบโดยทีมที่ก่อเหตุเนี่ยก็ต้องมีช่างที่มีความชำนาญด้วย
เหรอ
ในการที่จะปลอมมันขึ้นมาหรือจะทำยังไงให้เนียนถึงจะสามารถตบตาร้านทองได้อะลองฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
อืม
ด้านข้างตรงนี้ปุ๊บข้างในนะขึ้นสีขาวขึ้นมาให้เห็น ซึ่งข้างในเรารู้เลยว่าเป็นโลหะเงิน
ครับเพราะว่าน้ำหนักใช่ไหมครับ
เพราะว่า ด้วยน้ำหนักด้วยด้วยด้วยน้ำหนักของเงินกับทองจะใกล้กันมากที่สุด
ครับ
แต่ว่าทองก็หนักกว่าเงินอยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพวกเนี้ยเวลาทำโกงขึ้นมาอย่างเงี้ยทำปลอมขึ้นมาเขาจะทำเป็นงานตันๆอย่างเงี้ย
นี่
โอ้เขาทำเนียนเนาะขนาดร้านทองเองยังบอกว่าดูยากเลยอะ
อืม เห็นไหมเขาบอกว่ามันจะต้องมีความคนมีความรู้
เออ
ในการตั้งใจที่จะปลอมทองเส้นนี้ขึ้นมาแล้วปกติร้านทองเขาจะไม่ค่อยไปขูดตรงเส้นให้มันมีความเสียหายไง
อืม อืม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 
เขาก็จะไปขูดตรงตะขอเท่านั้นเองนี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่ามันคือช่องว่างนะที่จะทำให้คนร้ายเนี่ยนำทองปลอมมาจำนำเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะคะคนร้ายยังเล่าด้วยนะบอกว่าตอนแรกผู้ว่าจ้างเนี่ยให้นำทองไปจำนำที่ร้านทองย่านมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแต่เปลี่ยนใจมาที่ร้านนี้แทนแถมแท็กติกวิธีของเขาคือบอกว่าให้แต่งตัวดูรวยๆ
อืม ค่ะ อืม อืม ดูน่าเชื่อถือดูเออ
ดูมีเงิน ดูน่าจะมีเงินซื้อทองสิบบาทอะเออมันจะได้ดูแบบว่าพนักงานเชื่อถือว่าอ๋อเขาก็มีอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ
อืมถึงว่าเถอะ เออ
แล้วก็ผู้ต้องหายังบอกว่าเสพไอซ์ด้วย
อ
เลยโดนกระทืงเพิ่มไปอีกเรื่องของยาเสพติดโดนทั้งฉ้อโกงทรัพย์เสพยาเสพติดนะคะเนี่ยก็นำตัวไปสอบปากคำเดี๋ยวต้องมีการ
ม ค่ะ
ขยายผลอีกทีที่สน.
เนาะ
ทุ่งสองห้องนั่นเอง
ในช่วงที่แบบราคาทองมันพุ่งสูงปรี๊ดแบบนี้มันต้องระวังหลายอย่างเนาะทั้งเรื่องของร้านทองที่ต้องเตือนว่าจะมีคนเอาทองไปจำนำอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคนใส่ทองเองช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าออกไปไหนมาไหนหรือสถานที่ที่มันไม่ปลอดภัยล่อตาล่อใจโจรอย่าเพิ่งใส่ดีกว่าเนาะ
อืม ใช่ อืม อืม ใช่
เก็บให้มิดชิดดีกว่าทองมันแพงอ่ะ
โอ้ คือบางคนก็บอกฉันใส่เส้นโตๆอ่ะฉันใส่ของปลอมไม่ต้องขโมยไปหรอกแต่บางทีโจรไม่รู้ไง
เออ เออ
เห็นเส้นใหญ่ก็อยากได้ไว้ก่อนโอ
ใช่เขาก็จี้เราเขาก็เอามีดมาทำร้ายอะไรเราไปก่อนแล้วอะนะไม่รู้หรอกอันไหนของจริงของปลอมก็ต้องระวังให้ดีด้วยนะคะมาเตือนภัยกันเนาะ
้ อืม ค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ